ครับ วันนี้มาเอาจาวปลวกนะครับ จะไปทำจุลินทรีย์ไว้ใช้ ฤดูการทำนาจะมาถึงนะครับ เราควรจะหมักจุลินทรีย์ไว้ เพื่อใช้ ในเทือกสวนไร่นานะครับ จาวปลวกนะครับ วิธีทำไม่ยากครับ เปิด YouTube ดูเห็นหมดแล้วครับ มีหลายอาจารย์ ลองเข้าไปดูนะครับ วันนี้มาขอนางพญาปลวกแล้ว ขอตายายแล้วว่าขอเจ้าปลวกหน่อยนะครับ ไปทำจุลินทรีย์ แค่นี้แหละ พูดไม่เป็น พูดไม่เก่งสวัสดีครับ นะครับ หลังจากได้มานะครับ มาคลุกกับข้าวนะครับ ข้าวสวย นะครับ ที่เรากินไม่หมดนะครับ มันอาจจะมีกลิ่น นะครับปะปนมาไม่เป็นไรนะครับ สวย นะครับ เป็นอาหารของจุลินทรีย์ นะครับ จุลินทรีย์จาวปลวกนะครับ นะครับ แล้วก็นำมาคลุกกัน อันนี้อัตราส่วนผมไม่ได้จำกัดนะครับ ผม ผมก็ใส่จาวปลวกเยอะหน่อยนะครับนะครับ ประมาณนี้นะครับ หลังจากเราคลุกกันอย่างเงี้ยนะคลุกกับข้าวนะครับ ไว้นะครับ ได้แล้วเราก็หาพลาสติกมาคลุมปากถังไว้นะครับ ปิดไว้ แล้วก็นำไปเก็บในที่ทึบแสงนะครับ ประมาณเจ็ดวัน เราก็จะได้เห็นจุลินทรีย์จะเดินเป็นราขาวนะครับ เต็มนี้นะครับ แล้วก็เอาน้ำมาเติมนะครับ น้ำเปล่าน้ำสะอาดนะครับ มาเติมให้พอท่วมนะครับ แล้วก็ปิดฝาทิ้งไว้นะครับ ประมาณสัก เจ็ดแปดวันนะครับ หรือสองอาทิตย์ก็ได้ครับ แล้วดูสังเกตดูว่าจะมีฝ้าขาวขึ้นนะ ถ้ามีขึ้นเราก็เติมน้ำทยอยเติมน้ำแล้วก็เลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับ แล้วถ้ามีเศษอาหารในครัวเรือนนะครับ เราก็ เอามาเทใส่ได้นะครับ หาถังใหญ่ๆนะครับ มาเทใส่ แล้วก็ กวนนะครับให้เข้ากัน นะครับ จุลินทรีย์ก็จะอยู่ในนั้นจะอาศัยเศษอาหารกินนะครับ เราก็จะเอาน้ำนะครับ ตักเอาน้ำพวกนี้ไปเจือจางในน้ำเปล่าน้ำสะอาดนะครับ ไปฉีดพ่นทางใบก็ได้นะครับ หรืออยากรู้อะไรก็เปิด YouTube นะครับ หลายๆอาจารย์นะครับ ท่านสอน ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ผมก็ไม่เก่ง ผมก็ทำเหมือนอาจารย์เนี่ยผมก็เปิด YouTube ดูเหมือนกันนะครับ นี่ครับ สวัสดีครับ